คลิปนี้วันพาเยี่ยมชม เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ในทำเลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ ลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านชั้นเดียว ในทำเลบ้านสวน บ้านหลังนี้ทำเลดีมากๆนะคะ ทำเลใกล้กับโลตัสบ้านสวน เป็นบ้านที่น่าสนใจมากๆค่ะ เหลือหลังสุดท้ายของโครงการแล้วนะคะ กุญแจบ้านเป็นแบบ smart lock ปิดเปิดผ่านระบบมือถือได้ค่ะ ห้องโถงของบ้านเป็นฝ้าเล่นระดับ ตกแต่งพร้อมไฟซ่อนให้ความสวยละมุนกับบ้านมากขึ้นค่ะ พื้นเป็น SPC แข็งแรงทนทาน กันน้ำกันปลวก ดูแลรักษาง่ายค่ะ และให้ความรู้สึกสบายเท้าค่ะ ห้องโถงโปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ เราแถมผ้าม่านให้คุณลูกค้าทั้งหลังด้วยนะคะ ที่ยังไม่ติดในคลิป ก็ให้คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยค่ะ และสำหรับโซนห้องครัว เรามีเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราแถมเป็นเตาแก๊ส เครื่องดูดควัน ซิงค์ล้างจาน เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานค่ะ และสำหรับบริเวณด้านหลังบ้าน พื้นที่กว้างมาก สามารถต่อเติมครัวไทยได้ค่ะ และสำหรับ Master Bedroom เป็นห้องนอนหลักที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ แถมแอร์ให้1เครื่อง เป็นห้องนอนที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวค่ะ และห้องน้ำใน Master Bedroom เป็นห้องน้ำที่มาพร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน แยกโซนเปียก โซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ มี rain shower และมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสวยงาม หรูหรามีสไตล์ ด้วยกระจกไฟ LED ค่ะ และห้องนอนรองทั้งสองห้องที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของบ้านค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไซส์ขนาด 58 ตารางวา ประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 จอดรถค่ะ และมุมนี้เป็นห้องน้ำกลางของบ้านนะคะ มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจน พร้อมด้วยสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ และยังมีรายการของแถม อาทิเช่น ถังน้ำสำรอง 1,000 ลิตร มาพร้อมปั๊มน้ำ 150 วัตต์ แถมกล้องวงจรปิด และวางท่อกำจัดปลวกให้ด้วยนะคะ โครงการนี้ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ และแถมจัดสวน ปลูกหญ้าให้ลูกค้าด้วยนะคะ มุมนี้จะเป็นพื้นที่สีเขียวบริเวณข้างบ้านค่ะ สำหรับรายละเอียดและราคา อ่านที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ สนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการยื่นสินเชื่อได้นะคะ เราบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามทรัพย์ที่น่าสนใจค่ะ